ที่จะไปส่งต่อ ให้ นักการเมืองอีก จะถือไอ้สภา ประชาชนเป็นสำคัญอะไรต่ออะไรเพราะพูดเรื่อยเปื่อยเรื่อยเรื่อยเปื่อยไป ผมผมผมไม่คิดว่าเป็นการพูดเนี่ยที่เกิดจากความรู้จริงนะ พูดไปแบบลักษณะ ขอให้ได้พูดสักแต่พูดเท่านั้นเอง คุณวุฒิชัยขอผมนิดหนึ่งได้ไหมพักหนึ่ง
ครับ
ครับมีเหตุเข้ามานิดหนึ่ง
ครับ
ผมวันๆแทบไม่ค่อยว่างมีที่นู่นที่นี่เรียกมาอยู่ตลอด เชิญเชิญฮะช่วยผมนิดหนึ่งห้านาที
ครับ
ครับ
ก็สิ่งที่ คุณอาคมก็ได้พูดไว้นั้น มันก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้ไอ้อภิสิทธิ์เนี่ยมันไร้ค่าไปตั้งตั้งนานแล้วล่ะครับ นะฮะ มันไม่มีค่าที่ คู่ควรกับที่พวกเรา นะจะไปเอ่ยถึงมันด้วยซ้ำไป จริงๆนะครับ เพราะว่า คนอย่างอภิสิทธิ์นี้ ไม่มีประโยชน์อันใดครับนะฮะเพราะว่าแม้กระทั่ง การที่จะขึ้นมาเป็นนายก หรือการที่จะฟอร์มรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ ไม่สามารถที่จะทำด้วย ตัวของตัวเองได้ ก็ไปอาศัยทหาร นะฮะไปตั้งรัฐบาลอยู่ในกรมทหารดังที่พี่น้องร่วมชาติของเราทุกคน ได้เห็น กันมาแล้วใช่ไหมครับ เพราะนั้นสิ่งที่ อภิสิทธิ์พูดออกมานั้นครับมันตรงกันข้าม นะ กับ สิ่งที่เป็นจริงเลยครับ ตัวอภิสิทธิ์เอง ไม่เคยสนับสนุน ในระบอบประชาธิปไตยเหมือนใครครับ ก็เหมือนกับภูมิพลนะครับ ภูมิพลเองนี่ครับไม่เคยสนับสนุน ระบอบประชาธิปไตย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับ พอจะมีประชาธิปไตยเบิกบานขึ้นมาหน่อยก็ให้ ริ้วล้อให้ทหาร นะออกมาทำการยึดอำนาจทำการรัฐประหารทุกครั้งไป แล้วก็ มอบอำนาจเบ็ดเสร็จให้กับทหารเป็นคนจัดการ นะฮะแล้วก็ หลังๆมาก็ เจอในโลกของเขาเรียกว่าโลก ยุคโลกาภิวัตน์ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆครับนะฮะโลกไซเบอร์กำลังเบิกบานขึ้นมาเพราะนั้นเรื่องราวต่างๆนั้น มันปิดกันไม่มิด นะริ้วล้อของภูมิพลเองก็เลย
อืม
ต้องแปลง บางสิ่งบางอย่างนะครับ โดยฉวยโอกาส ทำให้ พี่น้องคนไทยและชาวโลกนั้นสับสนวุ่นวายกันไปหมด นะแต่สิ่งที่หนีไม่พ้นและหลีกเลี่ยงไม่พ้น คือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศได้เห็นเป็นประจักษ์กันมานะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง การยึดอำนาจ การทำรัฐประหารเซ็นอภัยโทษให้กับพวกกบฏ นั้นไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยครับ ภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง ที่ใครๆบอกว่าเป็นเจ้าเหนือหัวของคนไทยแต่สำหรับผมแล้ว
อืม
คนคนนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เจ้าเหนือหัวของผมหรือของใครทั้งสิ้น
ครับ
มันเป็นไอ้เศษสวะตัวหนึ่งแค่นั้นเองที่ได้รับการอุปโลกขึ้นมา ฮะ ขึ้นมาได้ชื่อว่า กษัตริย์ไทยแต่ไม่เคยทำคุณงามความดีใดๆให้กับประเทศชาติ และประชาชนคนไทยเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ผมไม่ ให้เกียรติและไม่มีการยกย่องไอ้กษัตริย์ตัวนี้อีก เลยนะครับ ครับเชิญคุณอาคมต่อได้เลยครับ
เออ ครับครับครับโทษทีมาขอบคุณมากคุณผู้ชาย เผื่อออกรายการผมเนี่ยมักจะ มีติดติดขัดขัดอยู่เสมอ
ครับ
กับกับคนเพียงเดียวก็เหมือนกันจนเดี๋ยวนี้แฟนๆนี่ก็รู้สึกว่าจะล่วงรู้กันหมดทุกคนแหละ จะขอยกตัวอย่างสักสองสอง สองคนนะ ที่ขึ้นมา พูดถึงไอ้สภาประชาชนมั่ง นะครับหรือว่า เนี่ย บอกกันตรงๆไปเลยผมอยากจะแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนนะ จะรู้สึก เต็มทีแล้วเนี่ยนะฮะเฮาทูเนี่ยแหละ ไม่เคยโจมตีเราเพียงแต่เอาความจริงที่ไม่มีใครพูดมาพูดเท่านั้น นี่ขี้ปากของคนที่ลิ้นของคุณแท้ๆเลยนะคุณผู้ชายจำคำนี้ได้
ครับ
สนธิลิ้มเนี่ยเป็นคนที่ออกมาโจมตีทักษิณแต่ว่ายังมีไมตรีเนี่ย ผูกพันอยู่ตอนช่วงต้นนะ มักจะเราไม่เคยโจมตี เราเพียงแต่เอาความจริงที่ไม่มีใครพูดมาพูดเท่านั้นบัดนี้นี่เฮาตูเขาก็พูดแบบเดียวกัน ประชาชนเขาออกมาสู้เขาเอาชีวิตออกมาสู้คุณทักษิณออกกระตังประชาชนออกชีวิต เปิดหีบเปิดหีบสมบัติออกมาดูจะเห็นเลยว่าประโยชน์ที่ประชาชนได้รับเป็นเศษเนื้อข้างเขียงจริงๆนะ ผมผมฟังแค่นี้แล้วผมว่ายุติเลิกแต่ก็ยังมีคนเนี่ยพยายามบอกให้ผมฟังให้จบ แต่ผมไม่ฟัง คือสิ่งที่ผมอยากฟังเนี่ยนะฮะผมต้องฟังแบบชนิดที่เรียกว่า มีหลักของเหตุและผล นะครับ คุณวุฒิไซเคยได้ยินลีกวนยูเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์เนี่ย ที่เป็นอัจฉริยะนายกรัฐมนตรีแห่งเอเชียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศเล็กๆนะแต่ลีกวนยูบริหารจนประเทศ สิงคโปร์เนี่ย ได้ชื่อเป็นเสือตัวหนึ่งในเอเชียใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องฟังคนระดับมีภูมิปัญญาอย่างนี้เขาพูดนะครับ เขาพูดว่าอย่างนี้อดีตนายกทักษิณเป็นผู้พลิกโฉมการเมืองไทยไปอย่างถาวร ปลุกเร้าผู้คนให้ตระหนักถึงอำนาจผูกขาดทรัพยากรของชนชั้นนำกรุงเทพ ด้วยการผันทรัพยากรของชนชั้นสูงและชนชั้นกลางกรุงเทพ ตักตวงให้ไปสู่คนยากจน ทำให้ชาวไร่ชาวนาภาคเหนือและอีภาคอีสาน ได้ประโยชน์จากความเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ให้เข้าถึงทุนด้วยการตั้งกองทุนหมู่บ้านทุนเรียน ต่างประเทศของเด็กบ้านนอกบ้านเอื้ออาทรและสามสิบบาทรักษาทุกโรค ทำให้กลุ่มอำนาจเก่าทนไม่ได้ทำการรัฐประหาร เมื่อปีสองห้าสี่เก้า แต่ก็ไม่อาจเอาชนะใจคนไทยได้แพ้การเลือกตั้งติดต่อกันถึงห้าครั้ง แสดงให้เห็นเด่นชัดว่าคนชั้นล่างผู้ได้ลิ้มรสชาติแปลกใหม่ และสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ ย่อมไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปอีกแล้ว คุณวุฒิชัยฟังดูแล้ว เหมือนกันนะฮะ มุมมองของคนต่างประเทศเนี่ยมองเมืองไทยอย่างชัดเจนเนี่ยมากยิ่งกว่า นะคุณทักษิณอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ย เพราะไอ้สิทธิประโยชน์ต่างๆที่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ ชั้นล่างนะ ที่เรียกว่ารากหญ้า ไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิต แต่นี่เขาบอกเปิดหีบออกมาดู เปิดหีบสมบัติออกมาดูจะเห็นเลยว่าประโยชน์ที่ประชาชนได้รับเนี่ยเป็นเศษเนื้อข้างเขียง คือไอ้วิธีการพูดอย่างนี้เนี่ยพูดเอามันพูดเอาสะใจพูดเพื่อที่จะเบี่ยงเบน เนื้อเดียวกันแท้ๆกับพวกประชาธิปัตย์เลย ใช่ไหม
ครับ
อย่างจำลองศรีเมืองเนี้ย สินขาย พูดให้เทมาเสกไม่เสียภาษี ก็เวลาเขาเอาภาษีเนี่ยไปจ่ายให้สรรพากรยังเอามาคืนถึงบ้านเลย บอกมันไม่มีข้อไหนเนี่ยไม่รู้จะเก็บเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ด้วยกฎข้อระเบียบข้อกฎหมายข้อไหน จำลองศรีเมืองเนี่ยนะจนด้วยปัญญาเพราะตัวเองไม่เคยมีปัญญาเล่นหุ้นเหมือนเขาหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะถ้าซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันต้องเสียภาษี นี่คือแรงจูงใจให้ต่างชาติเอาเงินเนี่ยมาลงทุนในไทย นะฮะ และจำลองศรีเมืองบอกว่ายังไง ถึงแม้ไม่มีกฎหมายกำหนด ว่า โดยคุณธรรมแล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่ จะต้องมีจิตสำนึกสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไป แล้วก็มีคนออกมาซ้ำนะ ไอ้พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวชามนี้ต้องเสียภาษีเลย สนธิบุญยรัตน์กลินมาบอกว่าเนี่ย ผมนี่ทำงานปีหนึ่งเนี่ยต้องเสียภาษีให้รัฐเดือนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันมันแต่ละคนเนี่ยมันพูดไปเนี่ยลักษณะเดียวกันเลย เนี่ยลักษณะที่จะพูดเนี่ย จะทำให้ประชาชนจะทำให้ประชาชน ผมไม่ได้ดูแคลนนะผมไม่รู้ว่า how to คือใครผมไม่รู้ว่าหนุ่มโคราชคือใคร ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้วิธีการของคุณเนี่ยว่าไม่เอานักการเมือง คุณจะเอาอำนาจตรงนี้เนี่ย ไปให้ประชาชน ทุกๆคนที่ผมเอ่ยนามมาผมไม่ได้สบประมาท คุณมีปัญญาหรือที่ไปแย่งชิงอำนาจจากเอเอคณะรัฐประหาร คุณเอาชีวิตรอดไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนก็บุญแล้ว แต่ที่คุณไม่ต้องหลบซ่อนคุณยังอยู่ได้คุณเป็นพวกเดียวกัน นะครับ เออมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดเนี่ยในส่วนนี้เพียงแค่นี้เพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่านี้เยอะนะฮะโดยเฉพาะเรื่องรัฐประหาร ผมกำลังคาดการณ์นะ ว่าไม่นาน จะต้องมีการรัฐประหาร มีการทำรัฐประหารไม่ทราบว่าทางส่วนของคุณวุฒิชัยที่อเมริกามีข่าวนี้ไหม
ก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังจับตาจับตาดูว่า คนที่ พยายามที่จะ ดึงเรื่องการแต่งตั้ง เกี่ยวกับผบ.ทบ.เนี่ยกลับไปให้กับเปรมติลสุรานนท์ นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ข่าวออกมาแล้วนะครับว่า ภูมิพล เซ็น ให้กับประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบร้อยแล้ว ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้รับสนอง ในการแต่งตั้งผบ.ทบ.เรียบร้อยแล้วอันนี้นี่แหละครับที่กำลังจับตาดูว่า ฝั่ง ของอำนาจเก่าก็คือเปรมติลสุรานนท์นั้น จะหมดความหมาย กับ สิ่งที่ ภูมิพลเคยไว้วางใจมา แล้วหรือไม่ครับ คุณอาคมมีความเห็นอย่างไรล่ะครับ
คือคือมันอย่างนี้นะ
ครับ
ผมรู้แต่ว่ารู้แต่ว่าเนี่ย ภูมิพลเนี่ย เขาอยู่บนอำนาจเนี่ยด้วยการหลอกใช้ กองทัพ ระหว่างกองทัพกับพรรคประชาธิปัตย์เอาอย่างนี้ดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์จริงๆแล้วหัวหน้าพรรคคือภูมิพล นะฮะ ทีนี้หลอกใช้ยังไง กี่ครั้งกี่หนเนี่ย ถ้าเผื่อไม่